ครับ
วันนี้แบบมาสายมากๆเลย
อุ๊ย พูดดี
จะถ่ายไหม
ๆ เนี่ย เร็ว
วันนี้หนูตื่นสายมากๆเลย
ๆไหนตอนตอนนี้กี่โมงแล้วดูหน่อยสิลูก
ตอนนี้นะครับ เจ็ดโมงห้านาทีสายมากๆไม่มีเวลาเล่น
แล้วมันสาย สายเพราะอะไรครับลูก
เมื่อวานเล่นเพลินจนฝ่ายปกครองไล่ให้ไปขึ้นห้อง
เหรอ
ใช่
แล้ววันนี้
หนูขึ้นเช้าบ่อยจนเขาจำหนูได้แล้ว
แต่พี่ธีมาถึงเรียนหกโมงครึ่งทุกวันเลยนะ
ใช่
มีวันนี้มาถึงเจ็ดโมงเจ็ดโมงสองนาทีใช่ไหม
ห้านาที
จริงเหรอ อ้าว อ่ะโอเคมา
เอาแบบต้องทำแบบ
สวัสดีครับมามีแล้ว วันนี้จะขึ้นห้องชายอีกไหม
ช้า ช้าอีก
เนี่ย เราจะให้ฝ่ายปกครองมาเรียกไหม
ไม่
หรอ โอเคนะ
แต่ว่าจะให้เรียกทุกวัน
จริงเหรอ
ฮะ
เอออะ
วันนี้ฮะ
มา มาก่อนหน่อยก่อนก่อน
ไป
อ่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป ไปเลย